มาแล้วนะ ไฟต์ที่แล้วนี่มันเป็นยังไง
เขาบอกว่ามวยมันชนะแล้วแล้วก็ชูสวนนะ
อ่ากลายว่าชูสวนซะงั้น
ครับ
เราก็มองว่าแข้งซ้ายเรา น่าจะผ่านนะ
ครับผม
แต่กรรมการมองไม่ผ่าน
ครับ
วันนั้นเป็นไงบ้างนายกเอเอ้ยเซตูเป็นไงบ้าง
เสียอารมณ์มาก
โวยนะ
ครับ
ซ้ายตูมตูมนะไม่เห็นเลย ชั่วโมงนี้มวยฝีมืออยู่ไม่ได้
ครับ
ดูเพชรศักดิ์ชัยเมื่อวานเนี่ยอยู่ไม่ได้
อยู่ยาก
เตะเยอะอยู่ไม่ได้
เออ
ครับ
ต้องเดินด้วย
เดี๋ยว
แล้ววันนี้แก้เกมไงดีวันนี้ต้องเจอกับอีสานเหนือ
ก็เกมตามเกมมาแล้วน่าจะมีการบ้านแล้ว
แก้เกมมาแล้วนะโอเคเรา วันนี้ต้องเจอกับอีสานเหนือครั้งแรกวะ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลยเห็นคู่ชกยัง
ยังไม่เห็นครับ
แล้วเราได้ศึกษาเทปมาแล้ว
ครับ
วางเกมวางแผนไงดีวันนี้
ก็ไปเรื่อยๆครับตามสไตล์ตัวเองครับ
ตามสไตล์ตัวเองนะเราซ้อมอยู่ที่ส.โชคมีชัย
ครับ ครับ
คู่ปั้มคู่ซ้อมมีใครบ้างครับ
ก็มีฉลามเสือพรเสน่ห์ มีในค่ายครับ
นะมีถึงในค่ายเก็บตัวมากี่วันจากไฟที่แล้วครับ
ก็เดือนกว่าๆครับ
เดือนกว่าๆนะครับก็ถือว่าเต็มที่เลย
เต็มที่
ได้พักมาเป็นเดือนเลยเนอะนะแล้วเก็บตัวซ้อมนี่โอ้โหเร่งสุดท้ายกี่วัน
ก็อาทิตย์กว่าๆครับ
อาทิตย์กว่าๆนะ ก็ถือว่าซ้ายยังจัดจ้านเหมือนเดิม
จัดการแล้ว
ไม่เสียกำลังใจนะ
ครับ
กลับมาเคลื่อนไหวหลังโควิดกี่ไฟต์ครับ
นี่ไฟที่สี่ครับ
นี่ไฟต์ที่4แล้ว
ครับ
โอ้โหก็เป็นไง4ไฟต์ที่ผ่านมา
ไฟแรกก็เสมอกับพิษณุพรครับ
ครับ
ไฟที่สองก็ชนะน็อกเพชรนาราครับแล้วไฟที่สามก็มาแพ้พญาไก่ครับอันนี้ไฟที่สี่ครับ
นี่คือไฟต์ที่4เลย
ครับ
คิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วกลับมาร่างกาย
โอ้ยรอบนี้ต้องให้สุดแล้ว
ต้องให้สุดแล้วนะวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
118ครับ
118มาสอบเกินไป
จุดหนึ่งครับ
0.1นะก็ขีดเดียว
ครับผม
สบายๆเลย
ครับ
นะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ19แล้ว
คนจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
สุราษฎร์นะครับปล่อยๆประมาณ
58ครับ
58นะครับเราเป็นมวยฝีมือ
ครับ
ซ้าย
ครับ
สูง 167นะเราชกมวยมารวมกี่ไฟต์ครับ
67ครับ ก็ประมาณ100กว่าครับ
100กว่าฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับวันนี้
ก็ฝากชาวสุราษฎร์และ FC ทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้ทำให้เต็มที่ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ